สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยจะพามาที่ร้านต้นไม้นะคะ ร้านใหญ่โตมากๆเลยค่ะทุกคน ร้านขายส่งขายปลีกต้นไม้นะคะ ช่วงนี้มีกระแสนะคะว่าร้านต้นไม้ร้านบอนของเรานะคะ มีการ ราคามันจะตกลงนะคะ วันนี้สวนสวยจะพาเพื่อนๆมาถามเจ้าของร้านต้นไม้เลยนะคะ ว่ามันตกจริงไหมนะคะ แล้วก็มีผลกระทบกับร้านต้นไม้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหาความจริงกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราหาเจ้าของร้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของร้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอยากจะมาสอบถามเรื่อง กระแสบอนสีนะคะ กระแสบอนที่ว่ามันตกลงอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
ก็มีราคาที่ต่ำลงนะคะก็บางร้านก็อาจจะเอาของมาปล่อยออกเพราะว่ามีจำนวนเยอะแต่สำหรับร้านเราเนี่ย ก็ขยายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆค่ะเพราะว่าลูกค้าหลายท่านก็ยังต้องการที่จะสะสมอยู่ค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวขอดูมีไหมคะ มีพันธุ์มีอะไรอย่างนี้ให้เราดูไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพาชมนิดนึงนะคะ ชมร้านชม
ค่ะทางนี้เลยค่ะ
ต้นบอนอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ก็ถือว่ายังไม่ได้กระทบเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ถามว่า
ใช่ค่ะ
ถามว่าราคาลงจริงก็ลงใช่ไหมคะ
ลงบางส่วนก็ราคาลงค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแนะนำก่อนค่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้างคะนี่สวยงามมากๆเลยค่ะเนี่ย
อ๋อ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของบ้อลนอกนะคะโคโลคาเซียค่ะ
โอ จ้า
แล้วก็มีอะโลคาเซียเป็น
มีชื่อต้นว่าอะไรบ้างคะ เดี๋ยวแนะนำก่อนเลย
ส่วน ได้ค่ะที่สวนของเราก็ ปลูกง่ายที่สุดก็จะเป็นบอนเลมอนลามนะคะ
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ตัวนี้จะมีความสวยของใบแต่ละใบนี้ไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
มันทำให้ เป็นเสน่ห์ของบอนชนิดนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ราคาหยิบจับ ได้นะคะเพราะว่าไม่แพงมาก
อ๋อ แล้วอย่างนี้ขายหรือว่าเป็นแม่พันธุ์คะต้นใหญ่ๆแบบนี้
ก็ ถ้าอย่างนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะส่วน ต้นที่ขายเราจะแยก ต้นลูกต้นหน่อค่ะจะอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ราคาหลักร้อยค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ขนาด
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นกันนะคะ มีอะไรบ้างคะตอนนี้ที่เด่นๆเลย
ได้ค่ะ ตอนนี้เหรอคะก็ มีหลายตัวนะคะอย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็น บอนโคโลคาเซียอโลฮานะคะ
อ๋อ นี่เหรอคะอโลฮาโอ้โหเพิ่งเห็นต้นจริงนะคะทุกคน อ๋อ
เขียวใบตองอ่อน
เขามีลักษณะ ค่ะ อ๋อใบเขาเงานะคะทุกคน
ใช่ตัวนี้จะมีลักษณะเงา
ค่ะ
ค่ะส่วนตัวนี้ใบใหญ่ๆนี้นะคะก็เป็นโคโลคาเซีย Black Magic นะคะ อันนี้เรียกได้ว่าทุกบ้านนะคะต้องมีตัวนี้นะคะเพราะว่า
อ๋อ เนาะ ใช่ๆเห็นเยอะมากเลยไอเนี้ย
ค่ะ
Black Magic นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เหรอคะก็เริ่มต้นที่100นะคะเพราะว่า
อ๋อก็ราคาเบาๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงว่าแบบเห็นเยอะมากเลย
ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะต่างกับตัวอื่นก็คือจะเป็นลักษณะของดำด้านนะคะ
อ๋อดำด้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อานี่ค่ะดูผิวนะคะทุกคน
ใช่เวลาเราเอาน้ำรดน้ำนะคะหยดน้ำก็จะมาเกาะบนใบนะคะ
อา อ๋อค่ะเดี๋ยวรบกวนเจ้าของร้านพูดดังนิดหนึ่งนะคะ
โอเคได้ค่ะ
อานี่ค่ะนี่เล็กๆเนี่ยค่ะเนี
อ๋อ่
ยๆๆๆ
อันนี้จะเป็นไหลปลายไหลของโคโลคาเซียนะคะฟาโลแมสนะคะก็คือหน้ากากฟาโรห์นะคะ
อ๋อหน้ากากฟาโรห์ใช่ไหมคะทุกคนโอ้โฮดูค่ะทุกคน หน้าชัดต้นเล็กๆเองค่ะทุกคนหน้าชัดมากเลยอันนี้ก็คือบอนราคาเทพ ตอนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนนี้นะคะก็ราคาจะอยู่ที่หลักหมื่นนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ก็อย่างกระถางนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ ต้นละ1,000ถึง 1,500 ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เหรอคะ อ๋อราคาดีอยู่นะทุกคน
ก็ยังก็เรียกได้ว่ายังขายไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
อ๋อดูค่ะก้านเส้นก้านใบเขานะคะทุกคนจะเป็นสีดำอม อมน้ำตาลแดงเนาะใช่ไหมคะ ออกแบบนั้นเลยเนาะถ้ามองชัดๆเออจะออกสีแบบ
ใช่ๆ
แดงเลือดหมูอย่างงี้ใช่ไหมคะเข้มๆเลยสวยมาก
ใช่ค่ะเส้นกลางใบจะ อันนี้ลักษณะเด่นก็คือความสวยเขานะคะก็จะอยู่ที่เส้นกลางใบแล้วก็ลักษณะของใบนะคะที่ห่อไปด้านหลังเป็นเหมือนหน้ากากฟาโรห์นั่นเองนะคะ
อ๋อค่ะค่ะนี่ค่ะทุกคนมองเห็นทางนี้ค่ะทุกคนเชิญ <chuckles>
ด้านหน้า <chuckles>
ใช่ <chuckles> โอ้โฮนี่นะคะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนนะคะแบบว่าเป็นสวนที่ใหญ่ใหญ่มากสวนหนึ่งเลยนะคะแล้วก็มีหลายสายพันธุ์มากๆค่ะแล้วตัวนี้นะคะลายสะดุดตามากเลยค่ะทุกคนนี่ให้เจ้าของร้านแนะนำก่อน
อ๋อ ต้นนี้นะคะก็จะเป็นบอนนาญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ
เมื่อก่อนถ้าเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะก็จะอยู่ที่นะคะหลักหมื่นนะคะ
โอ้โฮ
ค่ะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็เพิ่งแยกนะคะหน่อของเขาออกไปประมาณสัก3หน่อได้นะคะแต่ก็
อันนี้เป็นแม่ได้แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ต้นเล็กๆเนี่ยเหรออ๋อ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือก็ยังมีหน่อนะคะขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
นี่นะทุกคน นี่ทุกคนเขามีหน่อแล้วค่ะต้นเขาเล็กมากๆประมาณ1ฟุตเองเนาะ1ฟุตไม้บรรทัดเองอะค่ะต้นแม่เขาแต่ลายเขาสวยมากเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ มีหน่อนี่
อันนี้มีลายฮาร์ป <chuckles>
มี อ๋อมีฮาร์ปแล้วค่ะ
ใบเล็กนิดเดียวแต่มีฮาร์ป
อ๋อใบ เล็กกว่า เล็กมากค่ะทุกคน ปลายนิ้วก้อย
<chuckles>
<laughs> แต่แบบลายชัดมาแต่เด็กเลย
แต่ต้นนี้ถ้าเกิดว่ามีหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ ใบก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ นี่โอ้นี่ค่ะ ความหลงใหล ความน่าหลงใหลของบอนนะคะ มีตัวไหนอีกคะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็น จะเห็นได้ว่าความเด่นของต้นนี้ก็คืออยู่ที่ก้านนะคะ ก็จะเป็นออกเป็นสีชมพูนะคะ
อ๋อ อ๋อ สีชมพูเข้มๆเลยเดี๋ยวนะคะทุกคนถ่ายให้ดูก่อน
ชื่อเขาก็คือ
ชื่ออะไรคะ
อันนี้นะคะฮาวาเอียนพันธุ์นะคะ
อ๋อ โอ้โฮมานี่ได้ความรู้หลายอย่างเลย
อันนี้ก็จะมีลักษณะของใบสีเขียวอ่อนนะคะ แต่ว่าหน้าใบ จะออกเป็นเงาๆนะคะ
อ๋อนี่ค่ะ
เงาไหมเห็นไหม
เหมือนเป็นกำมะหยี่แต่เป็นสีออกเขียวนะคะ
ถ้าสะท้อนแสง
พื้นใบออกสีเขียวนะคะทุกคน แต่ว่ามีความวิบวับค่ะทุกคน เนาะ ใบสะท้อนแสง เทียบกับ เมจิกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นด้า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 นสีด้านด้าน อันนี้จะเงาวิบวับนะคะทุกคนนี่สู้แสงนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนี่ค่ะ โอ้วิบวับวิบวับค่ะทุกคน อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็ไม่แพงค่ะ หลักร้อยเหมือนกันค่ะ
อ๋อแต่ก่อนแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ อยู่ที่ถ้าไซส์แม่ก็จะอยู่ประมาณราคา 2,500 3,000 ค่ะ
อ๋อ โอเค
ส่วนมากเราก็จะแยกหน่อเอาไว้ขายให้แบ่งปันให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ อ๋อลายๆนั้นคืออะไรอะคะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นโคโลคาเซียเป็น บอนเสือพานค่ะอันนี้อะโลคาเซียเนาะ
อ๋อ อ๋อเป็นอโลเหรอคะ
อันนี้ตัวนี้จะเป็นกลุ่มอะโลคาเซียนะคะ
อ๋อ อ๋อเสือพานค่ะสวยงามเหมือนลาย
ใช่ค่ะ นี่ต้นใหญ่อยู่นี่ค่ะ <chuckles>
ทหาร อ๋อนี่ค่ะต้นแม่
มีต้นใหญ่
อ๋อต้นแม่สูงประมาณสักเมตรนะคะเมตรเมตรนิดๆเนาะ
ไม่ถึง 60 เซนไหม
60 เซนอ๋อประมาณนี้มีลูกมีอะไรเรียบร้อยนะคะ
ตัวนี้จะมีไข่นะคะ อยู่ด้านล่างเรายังไม่ได้ทำการรื้อไข่ค่ะ
อ๋อ อ๋อต้องเป็นการรื้อไข่ใช่ไหมคะตัวนี้อา อา
ประมาณนี้แบ็คโครอน
ตัวนี้อะ
ตัวสีดำนี้นะคะก็จะเป็นแบ็คโคลอนนะคะ
ค่ะ อ๋อโคโลคาเซียแบ็คโคลอนนี่บ้านสวนสวยก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะทุกคน ตัวนี้ชอบมากค่ะใบงำ <laughs> ใบเงา
เงา
เงาวิบวับโอ้โหสวยมาก
ก็จะเป็นดำแบบ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะถ้าเป็นราคาต้นลูก
ดำอมม่วง ต้นลูกเหรอคะ ก็จะอยู่ประมาณ
ค่ะ
300 ถึง 500 ค่ะ
อาก็ราคายังดีอยู่นะคะทุกคนดีโอ้
ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนนี้ราคาก็หลักพันนะคะใช่ค่ะ
ช่วงที่พุ่งเนาะ อ๋อช่วงที่คนเป็นกระแสตามหากันมากๆเลย
ต้นนี้นะคะ สูงเท่าแม่
สูง <laughs> ค่ะ
สูงเท่าเจ้าของสวนแล้วค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อันนี้นะคะ อันนี้ แนนซี่ค่ะ ตัวนี้
อ๋อ
อ่า
อ๋อเขาจะมีลักษณะแบบนี้อะทุกคน
ค่ะตัวนี้นะคะก็
เส้นใบตรงกลาง
สีเส้นใบตรงกลางยังลายยังไม่ออกชัดนะคะเพราะว่า ต้องเลี้ยงนานหน่อยนะคะถึงหน้า
อ๋อแนนซี่ใช่ไหมคะหน้าเขาถึงจะออกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็เริ่มมาแล้วค่ะเส้นสีกลางใบนะคะ
อืมโอ้โฮมาสวนวันนี้คุ้มค่ามากค่ะทุกคนว่าจะมาถามถึงกระแสเรื่องราคานะคะบอนตกอะไรอย่างเงี้ยได้มาเจอสายพันธุ์ต่างๆเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆไปด้วยกันเลยค่ะ
ต่อมาตัวนี้นะคะก็จะคล้ายๆลักษณะของถ้วยกาแฟนะคะ
อา
ใช่แต่จริงๆตัวนี้น่าจะเป็น
อ๋อ
โคโลคาเซียนะคะ Big Dipper นะคะ
เหรอคะโอ้นี่ชื่อก็แปลกนะคะใบก็แปลกสวยงามแบบนี้นะคะทุกคน
ค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีหน่อแล้วนะคะ
อ๋อ แล้วไม่ใช่แบบที่เป็นถ้วยๆอย่างงี้เขาเรียกว่าอะไร Coffee เหรอ Coffee อะไร อะ
Coffee Cup จะอีกตัวหนึ่งค่ะก็จะคล้ายๆกันใช่ค่ะ
อ๋อแต่ไม่ใช่แบบนี้ ก็คือทรงใบเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Coffee Cup เหรอคะชื่อเขา
แต่ว่าก้านของ Coffee Cup จะสีไม่เข้มเหมือนตัวนี้นะคะ
อ๋อแต่ตัวนี้ชื่อ
Big Dipper ค่ะ
Black อ๋อ Big Ripper โอเค
Big Dipper
นั่นน่ะๆๆๆด่างๆนะคะ
ออกมาเบอร์มาเบอร์มาร์ค
<chuckles> เบอร์มาร์กเหรอคะอ๋อ
<laughs> ใช่เดี๋ยวค่อยวนไปดูนะคะ
เออเดี๋ยวค่อยวนนะคะ
ต่อมา
อ้าวๆๆๆทุกคนนี่สวยมากๆเลยชื่ออะไรคะ
อันนี้เป็น โมจิโต้นะคะ
โอ้โฮนี่ค่ะบอนในตำนาน